ขุนทองชวนเล่น
ตอนนี้นะ เรามาเดินเล่นหน้าหมู่บ้านนะแต่ว่าเราได้ยินเสียงไซเรนเฮดนะหวอไซเรนเฮด น้องขุนทองได้ยินเสียงหวอไซเรนเฮดไหม
ไอเด็ด
อืมไซเรนเฮดบุกจริงๆด้วยทุกคน ทำยังไงดีเนี่ย มันมากันหลายตัวเลยเราต้องทำยังไงดี น้องขุนทองยิงไซเรนเฮดเร็ว ยิงเร็วยิงไซเรนเฮดเร็ว ยิงเร็วลิงเร็วยิงเร็วตูมนู่นยิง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 อีกขุนทองยิงอีก ยิงอีกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วยิงอีกยิงอีก แล้ว ตกน้ำไปแล้วเหรอไหนยิงอีกเร็ว
น้
นี่นะครับสถานการณ์ไม่ดีแล้วน้องขุนทองยิงไซเรนเฮดไม่ตายนะครับยิงแล้วก็มาใหม่เรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราต้องโทรหาไอรอนแมนนะครับ ไอรอนแมนช่วยด้วย มาจัดการไซเรนเฮดให้หน่อยมันมากันเยอะเลย
นี่ไอรอนแมนมาแล้วนะครับไอรอนแมนกำลังต่อสู้อยู่กับไซเรนเฮดนะครับ โอ้ยโอ้ยมันยิงกันด้วยมันต่อยกันด้วยน้องขุนทอง น้องขุนทองช่วยไอรอนแมนยิงหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็วน้องขุนทอง
ช่วยไอรอนแมนยิงหน่อยเร็วเร็ว
น้องขุนทองช่วยไอรอนแมนยิงหน่อยเร็วเร็ว ไอรอนแมนทำท่าจะสู้ไม่ไหวแล้ว นี่นะน้องขุนทอง
น้ำมันต้องโตตัวน้ำจ่อย
ได้เลยน้องขุนทองมาทางนี้เร็วเร็วเร็วขุนทอง
ระวังมีไฟตรงนั้นระวังอย่าไซเรนเฮดมา
ขุนทองมานี่เร็วเขาต่อสู้กันอยู่เดี๋ยวโดนลูกหลงมานี่เร็วขุนทองวิ่งมาหามามีเร็ว น้องขุนทอง วิ่งมาหามามีเร็ว โอ้เนี่ยครับมันต่อสู้กันแล้วนะครับไอรอนแมนพยายามจะช่วยพวกเราอยู่นะครับทุกคน มานี่เร็วมานี่เร็วน้องขุนทอง นี่น้องขุนทองมานี่ก่อนมานี่ก่อน
น้องขุนทองกลัวไหมครับ
มานี่ก่อน น้องขุนทองกลัวไหม กลัวไหมครับน้องขุนทองนู่นมันต่อสู้กันอย่างเมามาเลยนะครับทุกคน คนในหมู่บ้านตอนนี้วิ่งไปหลบกันหมดแล้วนะครับกลัวไซเรนเฮดนะครับไซเรนเฮดมาบุกหมู่บ้านนะครับ
หุยตอนนี้เราไม่ไหวเลยนะครับเพราะว่าไซเรนเฮดมาเยอะเกินเราต้องพาน้องขุนทองไปหลบภัยกันไปขุนทองไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวมันมาแล้วไปเร็วไปเร็วระวังนะระวังนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยทางนี้ก็มีไซเรนเฮดอีกขุนทองเราวิ่งกันเถอะไป ไปเร็ว อุ้ยมันตัวใหญ่มากเลย อุ้ยขุนทองมาวิ่งมาหาเราอีกแล้วขุนทองมาวิ่งมาหาเราอีกแล้วไป เราต้องไปแอบตรงนู้นนะ ไปแอบที่ท้ายหมู่บ้านดีกว่า ไปเร็ว โอ้โหขุนทองมาวิ่งตามเรามาอีกแล้วอุ้ยไปเร็ว ต้องไปกันแล้ว โอ้โหเหนื่อยมากเลยนะครับตอนนี้ อุ้ยทางนู้นก็วิ่งมาขุนทองลูกกระสุนเราหมดแล้วยังอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ลูกกระสุนยังไม่หมดใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวจัดการเลยนะขุนทองจัดการเลยนะเดี๋ยวนะ โอเคตอนนี้เราวิ่งมาหลบเลยนะครับวิ่งมาหลบแล้ว มาขุนทองเราจะเอายังไงดีกับเจ้าไซเรนเฮดตัวนั้น ขุนทองจัดการเลยยิงเลย อ๋อมันตกน้ำแล้วอ่ะไหนดูน้ำน้ำก่อน อ๋อตกน้ำไปแล้วตรงนั้นเก่งมาก